นะครับ เอ บี นะครับเท่ากับ ซี ดี นะครับคือรูปแบบหนึ่งนะครับของ Harmonic นะครับ Harmonic Pattern เช่นกันครับเป็นรูปแบบที่ง่ายนะครับประกอบไปด้วยสองขาราคาที่เท่ากันนะครับสองขาราคาที่เท่ากันนะครับมีการนะครับวัดฟิโบนัชชีนะครับแบบเฉพาะในแต่ละจุดนะครับการย่อภายในและเป้านะครับก็จะได้รูปแบบออกมาเป็นอย่างนี้ก็คือ A นะครับแล้วก็วิ่ง B ย่อ C แล้วก็ D นะครับโดยที่เป้านะครับมันจะเท่าๆกัน นะครับเขาเลยเรียกว่า เอ บี เท่ากับ ซี ดี นะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็น pattern อีกรูปแบบหนึ่งนะครับอ่าค่อยๆไปนะครับปึ๊บ นะครับปึ๊บอ่ะนะครับ การย่อนะครับและเป้านะครับเราต้องหา เอ บี เท่ากับ ซี ดี นะครับก็คือเราหายังไงใช่ไหมนะครับ การหา เอ บี เท่ากับ ซี ดี นะครับคือเราต้องหา A กับ B ก่อนนะนะครับก็คือนะครับหาสวิง นะครับหาสวิงของ A และ B ก่อนนะครับหาสวิงของ A และ B ก่อนนะครับเพราะแล้วรอมันเกิด pattern ใช่ไหมเหมือนที่บอกนะครับว่าพวก harmonic พวกอะไรเนี่ยต้องรอให้มันเกิด pattern ก่อนนะครับก็ หาสวิง A และ B ก่อนนะครับแล้วดูกราฟนะครับ การพักย่อตามสัดส่วนของ Fibo เอ บี นะครับการย่อของสัดส่วน Fibo เอ บี นั่นนะครับเรานะครับจะได้ C นะครับเราจะได้ C นะครับและรู้เป้าหมายของ D นะครับพูดง่ายๆก็คือหมายถึงว่าเรานะครับต้องรอเราต้องหา A กับ B ให้ได้ก่อนแล้วรอย่อ C พอย่อ C เสร็จปุ๊บเราจะสามารถคำนวณหา D ได้ นะครับอ่านะครับ อ่าครับ จุดนะครับจุดสวิง A นะครับได้จากนะครับจุดนัยยะ High Low นะครับ High หรือว่า Low นะครับ Demand หรือว่า Supply นะครับหรือว่า Support and Resistance หรือว่า Trend Line นะครับพวกนี้นะครับเราใช้หา เอ บี ได้หมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ นะครับ A นะครับเห็นไหมครับก็คือนะครับปุ๊บอ่า A ตรงนี้เนาะ A แล้วก็วิ่งลงมา B นะครับแล้วก็พักขึ้นไป C นะครับแล้วก็วิ่งลง D นะครับอ่าอันนี้เรียกว่า bullish นะครับ เอ บี ซี ทำไมเรียกว่า bullish นะครับทั้งๆที่มันลงก็คือหมายถึงว่าพอมันจบ D เสร็จปุ๊บมันมันต้องวิ่งขึ้นบนไงอ่านะครับอันนี้ก็นะครับเรียกว่า bullish นะครับ bearish ก็แค่กลับด้านกันอ่าพอจบ pattern ปุ๊บมันก็จะวิ่งลงนะครับอ่านะครับ หากนะครับ หาก C นะครับพัก สามสิบแปดจุดสอง ถึง ห้าสิบ ของ เอ บี นะครับอ่านะครับตอนแรกมันเกิดสวิง A ใช่ไหมแล้วก็กราฟวิ่งลงมานะครับแล้วกราฟก็ ย่อขึ้นไปหรือว่า rebound ขึ้นไปใช่ไหมปึ๊บแล้วเราก็วัด Fibo จากนะครับ A กับ B เนี่ยนะครับเอาศูนย์ไว้ที่ B เอาหนึ่งร้อยนะครับไว้ที่ A นะครับแล้วกราฟนะครับก็วิ่งขึ้นมา test นะครับสามสิบแปดถึงห้าสิบ เราจะได้ขา C นะครับอ่ะเราจะได้ขา C นะครับพอนะครับ พักอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสองถึงห้าสิบ นะครับ เป้า D นะครับอ่าเราจะรู้เป้า D เลยนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง สองร้อย ของ บี ซี นะครับอ่าวัดยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยบอกนะครับอ่า นะครับไม่งงนะครับตอนแรกนะครับเราต้องหา เอ บี ก่อนนะครับคือสวิงหนึ่งสวิงสองต้องรอให้มันเกิดรูปแบบก่อนนะครับให้มันเกิด A และเกิด B ก่อน แล้วก็ให้กราฟเด้งขึ้นไปนะครับพอกราฟเด้งขึ้นไปเสร็จปุ๊บนะครับเราเอาฟิโบนะครับหนึ่งร้อยไว้ที่ A เอาศูนย์ไว้ที่ B นะครับแล้วดูการ retest หรือว่าการย่อของมันนะครับว่ามันย่อตรงไหน นะครับเหมือนที่ผมบอกเนาะว่าการย่อนะครับต้องอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสอง นะถึงจะเรียกว่าการย่อนะครับอ่าย่อที่ สามสิบแปดจุดสอง ถึง ห้าสิบ นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเราจะได้เป้า D ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง สองร้อย ของ บี ซี นะครับการหาเป้า D หายังไงใช่ไหมอ่านะครับหาขา D นะครับบางทีเขาก็เรียกว่า D point บ้างนะครับอ่าใช้ฟิโบนัชชีนะครับวัด บี ซี นะครับเพื่อหา D อ่านะครับตอนมันย่อ C ใช่ไหมเราจะหา D ใช่ไหมเรานะครับเอาศูนย์ ไว้ที่ขา C เอาหนึ่งร้อยนะครับ ไว้ที่ขา B อ่าแล้วพอกลางเสร็จปุ๊บใช่ไหม มันจะได้ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง สองร้อย นั่นแหละคือขา D นะครับนั่นแหละคือเป้าขา D นะนะครับอ่านะครับ คราวนี้นะครับอ่าเรามาดูตรงนี้นะที่ mark ไว้คือยิ่งย่อน้อยนะครับยิ่งเด้งไกลอ่ายิ่งย่อน้อยนะครับยิ่งเด้งไกลคือหมายถึงว่าถ้ามันย่อที่ สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบนะมีโอกาสที่จะไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง สองร้อย นะครับอ่าแต่ละจุดนะครับอ่าจุดแต่ละจุดนะบางทีเรียกว่า point นะครับบางทีก็ A point B point C point D point นะหรือว่าจะเรียกว่าเป็น A B C D ก็ได้นะครับก็อยู่ที่ อ่าเรียกแล้วแต่ถนัดแล้วกันนะครับก็คืออ่าเนี่ยทวนเนาะอันนี้ bullish นะครับก็คือ A B C พอจบ D ปุ๊บนะครับกราฟก็ต้องวิ่งขึ้นไปนะครับก็เลยเรียกว่า bullish นะครับอ่ะต่อไปนะครับ bearish นะก็เหมือนเดิมนะ bearish ก็คือหมายถึงว่าพอกราฟวิ่งขึ้นไปเสร็จปุ๊บนะครับก็ต้องย่อลงนะครับ เมื่อตะกี้นะครับคือ สามสิบแปดจุดสอง ถึง ห้าสิบ ใช่ไหมต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็น bullish หรือ bearish ก็ตามนะครับต่อไปนะครับ คลื่น C นะครับพักที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก ของ เอ บี นะครับอ่าพอเกิดขึ้น A แล้วใช่ไหมนะครับพอเกิดขึ้น A ปุ๊บวิ่งขึ้นไปปั๊บ นะครับทำ swing high แล้วก็ย่อใช่ไหมครับปึ๊บ คราวนี้ย่อมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึงเจ็ดถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก ใช่ไหมครับอ่ะพอย่อเสร็จปุ๊บพอเราได้ขา C แล้วนะครับ ถ้าสมมุติย่อที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับเป้า D นะครับ จะอยู่ที่ร้อยนะครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ จนถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อ่า นึกออกไหมครับ วิธีหา D ทำยังไงใช่ไหมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เรานะครับ เอาอะไรครับ เอาศูนย์ใช่ไหมเอาศูนย์ไว้ที่ C นะครับ เอาหนึ่งร้อยไว้ที่ B นะครับ กางออกไปปุ๊บนะครับ ไปดูว่าฟิโบนัชชีร้อยอ่าอ่ายี่สิบสอง ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองนะครับ พูดผิดนะครับ พอดีอันนี้ผมทำผิดด้วยนะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ครับ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ อยู่ตรงไหน นั่นแหละคือเป้าของขา D อ่า นึกออกไหมครับ นึกออกไหมครับ อ่า ต่อไปนะครับ หากกราฟราคานะครับ พัก แปดสิบแปดจุดหก ถึง หนึ่งร้อย นะครับ แปดสิบแปดจุดหก นะครับ ถึง หนึ่งร้อย นะ นะครับ ของ เอ บี นะครับ เป้า D นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ของ บี ซี อ่า อันนี้สมมุติว่าพัก หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก ใช่ไหมครับ แต่รอบนี้พัก แปดสิบแปดจุดหก ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ขา D นะครับ จะอยู่แค่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง A กับ B อยู่ตรงไหนนะครับ จนกว่านะครับ ตอนแรกเราต้องหาสวิงนะครับ หรือว่าตรง demand supply หรือว่า trend line นะนะครับ พอเกิด A ปุ๊บใช่ไหม เราก็ต้องรอกราฟครับวิ่งขึ้นไปก่อน จนกว่ามันจะย่อนึกออกไหมครับ จนกว่ามันจะย่อ พอพอคราวนี้มันย่อลงมาตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม จริงๆตรงนี้ก็เป็น B แต่คราวนี้มันดันมีอันใหม่ขึ้นมา ตรงนี้ต้องเป็น B อ่านึกออกไหมครับ เพราะว่ามันเป็น swing high ณตอนนั้นของรูปคลื่นตรงนี้นะครับ คราวนี้นะครับกราฟก็ย่อลงมา ย่อที่อะไรครับห้าสิบถูกไหมห้าสิบนะครับอ่าปุ๊บย่อที่ห้าสิบใช่ไหมอ่านะครับต่อแล้วก็เอาอะไรครับ ด้วยการวัดอะไร swing B แล้วก็ swing C ใช่ไหมครับ ถูกไหมแล้วกางปุ๊บมันจะได้อะไรครับ ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด จะได้ สองร้อยเห็นไหมพอกราฟวิ่งขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราก็ ที พี กราฟจะไปต่อจะลงต่อก็แล้วแต่กราฟ นึกออกไหมครับอ่าแล้วเราก็จะได้ pattern เห็นไหม A B เท่ากับ ซี ดี เห็นไหมครับปุ๊บอ่าจุดนี้ทำไมเราควรออกใช่ไหมก็มันมี supply ตรงนี้เห็นไหมอ่านะครับเราก็ต้องเอาองค์ประกอบอื่นเข้ามาร่วมด้วยนะครับก็จะเป็น เอ บี เท่ากับ ซี ดี นะ